สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาถางป่านะครับ ถางป่า ป่าก็รกรกนะครับ มาถางโดนมันอีก ว่าจะมาเอาป่าออกจากมัน มาดานถางโดนเครือมันอีกท่านผู้ชมเอ้ย มันมีแต่ป่าหนาม มันเข้าไม่ได้นะครับ ข้างใน ถางเข้ามานี่ ถางเข้ามานะครับ โอ้ รกมากนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเดียวท่านผู้ชม เฮ้ย ผมจะซื้อนะ งวดนี้นะ ซื้อเลขวันหล่อพระนั่นแหละครับ ที่ไปหล่อพระแหละ 97 197 ท่านผู้ชม ผมซื้อตัวเดียวแหละ 197 นะ อันนี้ก็นี่แหละนะครับ เมื่อวานพ่อก็เจองูตัวใหญ่นะครับ เจองูตัวใหญ่ นั่งอยู่ไปมาไม่รู้งูมาฉกเอาหัวหรือเปล่านะครับ แต่เป็นไงได้นะครับ มีทำหน้าที่การงานไป เดี๋ยวเถ้าแก่ไม่จ่ายเงินนะครับ เดี๋ยวโดนไล่หนีอีกนะครับ ทำงานไปนะครับ เวลาทำงานก็ทำนะครับ เวลาเลาะก็หาเลาะ ก็อย่างนี้แหละครับ งานผม ท่านผู้ชมเอ้ย ถางป่า ถางไปได้นิดนึงนะครับ ข้าวโพดก็เขียวออกไปแล้วนะครับ ป่าดงดิบ <laughs> มีแต่ป่าดงดิบ มีแต่ป่าหนามนู่นนะ นู่นนะ งานนะครับ เอายาฉีดไม่ลงนะครับ ยาฉีดไม่ลงนะครับ ต้องคนถางลุยเข้าไปก่อนนะครับ เอา 197 197 แค่เนี้ย ผมซื้องวดเนี้ย 197 ตัวนี้แหละ เลข ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน เป็นแนวทางนะครับ 197 แต่ชอบ 197 ขออนุญาตไปถางป่าต่อก็แล้วกันนะครับ ถางป่าก่อน เผื่อจะได้งูจงอางไปผัดเผ็ดสักตัวนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานพ่อก็เจอตัวหนึ่งนะครับ งูนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่างูอะไรนะครับ ถางไปน่าจะเจอนะครับ เจอปุ๊บจะสับไปผัดเผ็ดผัดกะเพราคือสิแซ่บนะครับ <laughs> พูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> ไปแล้ว 197